ทนาให้พรก็พากันตั้งใจรับพร
พอก่อนรับพรขออนุญาตปรารภสักน้อยหนึ่ง หลวงพ่อท่านได้พูดถึงหน้าที่ เมื่อสักครู่นี้ท่านได้พูดถึงหน้าที่ของแต่ละท่านก็มีหน้าที่ แต่ว่าการบวชวันนี้ พูดถึงพระอุปัชฌาย์ ทำหน้าที่ ยังไม่สมบูรณ์ เพราะ สัทธิวิหาริกทั้งสองรูปที่ให้การอุปสมบทจบไปแล้วนั้น ไม่ได้อยู่ในสำนักของพระอุปัชฌาย์ แต่อยู่ใน อาวาสแห่งนี้คือวัดป่าเกศรศิลคุณวัดป่าบ้านตาดซึ่งมีหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมาจารย์หรือหลวงพ่อสุธรรม เป็นเจ้าวาดเป็นอธิบดีสงฆ์ การบวช ทำหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ จบสิ้น แต่การสอนพระใหม่ที่เรียกว่าพระสัทธิวิหาริกของตัวเองนั้น พระอุปัชฌาย์บกพร่อง เพราะไม่ได้อยู่ในสำนักเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ยัง เอื้อ ให้กับ พระอาจารย์ที่ไม่ใช่พระอุปัชฌาย์ กับพระภิกษุใหม่เข้ามาแล้วไม่ได้อยู่ในสำนักของพระอุปัชฌาย์ พระภิกษุใหม่ทั้งสองรูปจะต้องถือนิสัย ก็คือ กราบหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าวาดยอมรับหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าวาดเป็นครูเป็นอาจารย์สอนอบรมเราในขณะที่อยู่ในเพศบรรพชิต ถ้าไม่รับนิสัยกับหลวงพ่อ พระใหม่ก็จะมีมานะถือตัวว่าท่านทั้งหลายไม่ใช่อุปัชฌาย์ของผม สอนอย่างไรก็ไม่ฟังบอกอย่างไรก็ไม่เชื่อเพราะไม่ใช่พระอุปัชฌาย์ ผมจะฟังพระอุปัชฌาย์รูปเดียว นี่ จึงมีข้อระเบียบกำหนด ป้องกัน ความเป็นผู้มีมานะถือตัวเช่นดังกล่าวให้ถือนิสัยกับหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าวาดที่อยู่ในวัดนั้นๆเพราะฉะนั้น หน้าที่ของพระอุปัชฌาย์มาทำหน้าที่ในการอุปสมบทจบแล้วแต่ว่าการสอนสั่งนั้น พระอุปัชฌาย์ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเอง ก็ขอถวายหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าวาดและก็หมู่คณะผู้เป็นพระพี่เลี้ยง ได้สอนได้สั่งได้บอกได้กล่าวให้กับพระที่เข้ามาใหม่ ก็ไปพูดที่ไหนเวลาไม่ได้บวชอยู่ที่วัดตัวเองก็จะบอกว่าอุปัชฌาย์ที่มาบวชวันนี้เป็นอุปัชฌาย์เป็ด ไข่แล้วก็หนี ไข่แล้วก็ทิ้ง แต่ว่าถ้าอุปัชฌาย์ไก่นั้นนะฟักเป็นลูกเจี๊ยบออกมา โตแล้วก็ยังดูแลจนโตขนาดที่จะป้องกันตัวเองได้จึงจิกลูกตัวเองนั้นให้หนีไปที่อื่น นั่นคืออุปัชฌาย์ไก่ก็หมายถึงว่าพระภิกษุที่บวชแล้วอยู่ในสำนักของพระอุปัชฌาย์ อุปัชฌาย์ก็จะสอนสั่งจนครบ5 พรรษา เรียกว่ามีนิสัยมุตตกะ เป็นภิกษุที่พ้นความเป็นนวกะ เป็นมัชฌิมะจึงออกไปสู่ข้างนอกได้ แต่ณปัจจุบันนี้บวชแล้วไม่ครบพรรษาก็ออกไปธุดงค์ ถือว่าตัวเองนั้นปีกกล้าขาแข็ง พอไปทำสิ่งใดก็เป็นอัตโนมัติเพราะไม่ได้อยู่ในสำนักของอาจารย์ของอุปัชฌาย์และของพระอาจารย์ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้แหละจึงมีข้อระบุว่า ถ้านิสัยยังไม่ครบห้า ถือว่ายังเป็นนวกะนวกะคือผู้ใหม่ใหม่ในพระศาสนา ใหม่ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจะต้องเรียนดังเช่นที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เรียนก่อนเรียนอะไร เรียนวินัยของตัวเอง ท่านวิวิโตเนี่ยเป็นฆราวาสมา จากนี้ก็จะเปลี่ยน โยมที่เคยรับไหว้ โยมที่เคย แสดงความเคารพซึ่งกันและกันจากนี้โยมจะต้องกราบท่านวิวิโตเพราะท่านเป็นพระ การเรียกสรรพนามตัวเองก็เปลี่ยนจากกระผมมาเป็นอาตมา จากการดื่มการทานอาหารก็จะกลายเป็นฉันน้ำฉันจังหันนี่คือการเปลี่ยนแปลงของพระ ถ้าเราไม่ศึกษาก็จะไม่รู้เรื่อง แต่ผู้มาใหม่ต้องได้รับการอบรมจากพระอาจารย์จากพระพี่เลี้ยง เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ บอกกล่าวให้โยมทั้งหลายฟังว่า อาตมามาเป็นอุปัชฌาย์ทำหน้าที่ของตัวเองจนจบสิ้นแต่ว่าความเป็นอุปัชฌาย์นั้นยังไม่สมบูรณ์คือไม่ได้สอนลูกศิษย์ แต่ถึงอย่างไรก็มีความมั่นใจว่าหลวงพ่อ ผู้เป็นอธิบดีสงฆ์ผู้เป็นเจ้าอาวาส ท่านสอนสั่งดี ท่านอบรมพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในอาวาสนี้ด้วยความเรียบร้อยรวมถึงญาติโยมด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อ อนุโมทนาเป็นภาษาบาลีแล้วกราบพระสงฆ์ กราบผู้เป็นอธิบดีสงฆ์คือหลวงพ่อแล้วอาตมาก็จะ กลับ อารามของตัวเอง เป็นอุปัชฌาย์เป็ด จบรับพรทีนี้